มึงตาย
Sabbe sattā sukhitā hontu, niddukkhā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. ขอให้ดวงวิญญาณน้องพุดจีบจงถึงความสุข ปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้นใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเถิด สาธุ